คู่รักดาราของขึ้น โพสต์เดือดหลังถูกโรงแรมดังไล่ให้เช็คเอาท์ออก เดือดกันเลยทีเดียวเมื่อคู่รักคนดังหนูนาหนึ่งธิดา และจูเนียร์กรวิทย์ได้เข้าไปพักที่โรงแรมดังแห่งหนึ่ง แต่ได้รับการบริการไม่ดี เพราะเนื่องจากเป็นวันที่ทั้งคู่จะเช็คเอาท์แต่เกิดเหตุการณ์น้ำไม่ไหล ซึ่งทั้งคู่ได้มีการพูดคุยกับทางโรงแรมดังกล่าว แต่กลับถูกให้เช็คเอาท์ออกตามเวลา และไม่ได้มีการแก้ไขอะไรที่ดีกว่านี้ต่อมาหนูนาหนึ่งธิดาออกมาโพสต์ข้อความร่ายยาวผ่านทาง ไอ จี Story ว่า นอนโรงแรมราคา ห้าพัน บาท มาสี่คืน วันนี้จะเช็คเอาท์ น้ำไม่ไหลโทรไปถาม บอกน้ำมีปัญหาทั้งระบบแถวๆนี้ เราบอกงั้นเราเช็คเอาท์ late ได้ไหม เพราะอาบน้ำไม่ได้อะไรไม่ได้ นางบอกไม่ได้ เดี๋ยวมีลูกค้ามาพักต่อ เราก็แบบเอ้าแล้วเราล่ะ จะให้ทำยังไง อาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันอะไรไม่ได้เลย นางบอกเป็นปัญหาของน้ำประปา ไม่ใช่ปัญหาของนาง เราแบบฮะอะไรวะ จะให้ออกไปแบบนี้เหรอ เลยถามว่า งั้นคุณบอกลูกค้าที่จะมาพักสิว่ามีปัญหา แล้วให้เขาเช็คอินช้าหน่อย เพื่อให้เราจัดการตัวเองสักนิดตอนน้ำมาช่วงบ่าย และจะได้ออกไป นางบอกไม่ได้ยังไงก็จะให้ออกตามเวลา งอนมาก แล้วลูกค้ามาพักต่อน้ำไม่ไหลทำไง อ้อเห็นว่าน้ำมาหลังบ่ายก็คือฉันจะยังไงก็แล้วแต่ฉัน ปล่อยปล่อยไปจะเช็คเอาท์แล้วเดี๋ยวไปดูลูกค้าใหม่งี้เหรอ พอบอกว่าเราไม่พอใจมากจะไปเขียน bad review นะ ทำแบบนี้กับเราได้ไง นางเพิ่งระลึกได้ จะเอาน้ำขวดมาให้ใช้ก่อน เราแบบพอค่ะ ไม่เอาแล้ว เสียใจไปแล้วกับช่วงต้น ไม่ได้เสียใจที่ไม่มีน้ำ แต่คุณควรมีวิธีจัดการดีกว่านี้ ดูแลเราดีกว่านี้ ไม่ใช่จะไล่เราออกท่าเดียว ด้านจูเนียร์ก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่าน ไอ จี Story เช่นกันว่าตัดสินใจมานอนนี่สี่คืน คิดว่าชอบสถานที่น่าจะไม่มีปัญหาอะไร ราคาก็คือไม่ได้เบานะจ๊ะ อยู่ๆวันนี้ตื่นมา เก้าจุดสามศูนย์ จะอาบน้ำแล้ว แล้วน้ำไม่ไหล แล้วนี่ก็รอผ่านไปสักพัก เลยโทรไปถามว่าจะทำยังไง อาบน้ำไม่ได้ เช็คเอาท์ไม่ได้ เพราะจะถึงเวลาแล้วเช็คเอาท์ออก พนักงานล็อบบี้บอกว่าไม่สามารถให้อยู่ต่อได้ ให้ออกทันที งงมากเกิดมาไม่เคยเจอ แล้วบอกมันคือปัญหาของน้ำไม่ใช่ปัญหาของมัน บอกให้ออกเลยตอนเที่ยง late ได้นิดนึง แต่น้ำจะมาตอนบ่าย ทุกคนว่าเหตุการณ์นี้ควรทำยังไง แล้วนี่พยายามคุยทางแก้แม่งตัดสายเอาไงดี